อืม
สาวนุชพาแซ่บ
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับสาวนุชอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้สาวนุชก็ได้ปลาหมึกเนาะพี่น้องเนาะลวก ลวกแล้วแล้วเนาะจ้าเนาะนี่ ตัวใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้องเนาะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องนี่สาวนุชก็ได้น้ำจิ้มอันปลาร้านำเนาะพี่น้องนี่นี่ได้จ้ะมีสองอย่างเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะอืมสาวนุชก็สิราดลงไปเลยเนาะพี่น้องอืมเบิ่งป๊าดพี่น้องเบิ่งอืมเผ็ดๆแซ่บๆเลยเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ผักกาดหอมหนอกคือเก่าล่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเลยเนาะจ้านี่เบิ่งอืมพี่น้อง อันนี้หนวดหมึกเนาะสาวนุชก็สิเทลงไปอืมนี่อืมหนวดใหญ่ๆเลยพี่น้องอืมอืมอืมป๊าดเบิ่งอืมมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อลวกสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืมอืมตัวใหญ่โพดพี่น้องอืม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 ใหม่จากรสสดจากทะเลเนาะพี่น้อง ซึ่งก็ซื้อมาจากตลาดนะจ๊ะ ใกล้ปีใหม่แล้วก็ ให้พี่ให้น้องเดินทางปลอดภัยเด้อจ้าเด้อผู้ใดที่มาทำงานต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ อืม สนุกกับฝากพี่ฝากน้องเขามากดติดตามเนาะพี่น้องเนาะมาเป็นกำลังใจสาวนุชนำเนาะจ้าเนาะพี่น้อง อืม แซ่บๆนัวๆแล้วจ้ะอืม อืมอืม อืม อืม มึงพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะจ้ะมึง อืม เอาเขาคำเดียวไปเลยนะพี่น้องคำใหญ่พอ หมึกมันก็สิหยำยากแน่เนาะจ้ะพี่น้อง อืม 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 มาเป็นหน่วย อืมเนาะ น้ำจิ้มสนุกกับปั่นเอาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีเนาะพี่น้อง ใส่บักนาวสดเนาะจ้ะพี่น้อง อืม ไปเฮ็ดกินได้เด้อพี่น้อง อืม อืม น้ำจิ้มก็จี๊ดจ๊าดคักพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่ๆเด้อ อืม สนุกก็ลวกเอาเนาะพี่น้องเนาะสนุกบ่ได้ย่างเนาะจ้ะพี่น้อง อืม ย่างก็หอมเนาะมันก็สิหอมสิแซ่บเนาะ อืม มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องอืม คือสิกินบ่เบิดแล้วจ้ะ อืม ผักนี่ก็กรอบๆแซ่บๆเลยพี่น้อง อืมอืม อืม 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 แซ่บหลายพี่น้อง ตัวใหญ่โพดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง ได้มาหลายตัวกินบ่เบิดดอกจ้ะ เอาละเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้สาวนุชก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะจ๊ะที่เข้ามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวนุชเนาะจ้ะเข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวนุชนำเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวนุชก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะสาวนุชก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า